สวัสดีครับพี่น้องครับปลายฝนต้นหนาวนะครับหัวลมออกนะครับทางจังหวัดอำนาจเจริญนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ครับพี่เจ้าปทุมราชครับพาพี่น้องมาเบิ่งงัวทองนะครับมีทั้งหมด3โตนะครับหลัก2ทั้ง3โตนะครับพี่น้อง เป็นงัวของน้องนิดนะครับสวัสดีครับน้องนิดครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับมื้อนี้แบ่งปัน3โตน้องนิดเนาะ
ค่ะ
นะครับ20,000 กว่าบาททั้ง3โตครับพี่น้องเอานะครับตอนหน้าพี่น้องก็เป็นสาวทองแรกนะครับทางจังหวัดอำนาจเจริญกะหัวลมออกแล้วนะครับมื้อนี้ก็เหมือนฝนจะตกคือเก่านะครับ นำงัวมาจากบ้านหน้าแต่นะครับเนาะ
ค่ะ
บ้านหน้าแต่ครับตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับบ่มีแดดด้วยครับครึ้มมืดจังได้ทำกราบขออภัยประกันทองทั้ง3ตัวครับทอง6เดือนกว่าทอง5เดือนทอง3เดือนกว่านะครับกราคาการร่วมส่ง200โลทุกชุดนะครับเบิ่งสาวทองแรกก่อนครับพี่น้องครับเบิ่งสาวทองแรกก่อนนี่งามๆนะครับตัวที่1นะครับเป็นบรามันลูกผสมนะครับหนาอ้วนแดงนะครับทองครับเจ้าช็อกโกแลต6เดือนกว่าครับพี่น้องสาวท้องแรกตันๆเลยครับน้องนิดห้องไว้เท่าไดครับตัวนี้
เปิดไป25,000ค่ะ
25,000พี่น้อง
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
นะครับน้องนิดมาต่อรองได้สูงได้ครับน้องนิดครับ
สูง135ค่ะ
135นะครับนาเลี้ยงนะครับตัวนี้สดพี่น้องสดแห้งอ้วนแห้ง นะครับเป็นงัวหนังหนาแดงเลิกนะครับตอนนี้มันท้องครับเจ้าช็อกโกแลตนะครับ นี่ครับพอพันธุ์นี้วันที่ผสมครับวันที่8นะครับมีหน้า67กำหนดคลอด25นะครับ ท่านว่า67ครับพี่น้องช่วง เกี่ยวเขาเลี้ยวพอดีนะครับเอาไปดุนลูกท้อง6เดือนกว่าประกันท้องน้องนิดเนาะ
ค่ะ ประกันมีคลิปตรวจค่ะ
มีคลิปอันตราซาวด์ครับ25,000พี่น้อง แดงแดงนะครับกรอบหูดำจมูกดำบ่ฉีกบ่แหว่งครับพี่น้อง เล็บดีก็เท่าดีครับตกก้อนประกันไห้เนาะ
ประกัน15มื้อค่ะ
สูงร้อยเท่าไรก็
สูง135ค่ะ
135 25,000
ค่ะต่อได้ค่ะ
ส่งฟรี จะกิโล
200โลค่ะ
พี่น้องเอ้ยนาเลี้ยงนะครับมั่วสิ สาวทองแหลก นะครับสีแดงงามดีนะครับเครื่องดำเลยนะครับ นี่ครับอ้วนๆตันๆนะครับดำพ่วงหางดำมันไม่มีแดดนะครับพี่น้อง แต่ว่าสีจริงกับสีแดง นะครับนมกับสีเต่าอ๋อนมบวมมาต้นนี้
นุ่มลงเต่าล่ะค่ะ
ลงเต่าล่ะนะครับนมดมบวมละโอ้อ้วนอยู่ตัวดอกนิด
ค่ะ อ้วนดีค่ะหนาดี
เป็นอ้วนหนังหนาๆพี่น้อง25,000ห้องนะครับ
ค่ะ ต่อได้ค่ะ
ท้อง6เดือนกว่าประกันท้องสาวท้องแรกนะครับตัวที่1ตัวที่2ที่3ก็ห้องตัวละ24เองได้พี่น้องท้องวัดทุกตัว
ค่ะ
นะครับมาเกิดใจกระโทษมากครับเวลาท่านเงินดิจิตอลออกครับ หางัว หลายๆท่านก็หาบ่ได้ครับงัวหายากขึ้นไปเรื่อยแพงขึ้นตัวละ 2-3 พันเยอะพี่น้องช่วงนี้ พันยานด้านหลังนะครับตกถอนประกันให้จักมือครับ
ประกัน15มื้อค่ะ
15 มือเป็นงัวที่ตันได้พี่น้องเลี้ยงดีนะครับเลี้ยงง่ายว่าง่ายงัวอ้วน โอ้ยดังคอ พันยานกล้องผมนะครับจับได้ใบใดครับงัวทองกับเจ้าช็อกโกแลตโทรมาคุยกันห้อง25,000
ค่ะ
นะครับท้อง6เดือนกว่า นะครับหน้าตาน้องเพิ่น เป็นแนมกล่องผม <laughs> สาวท้องแรกโอ้สดดีตัวนี้เนาะนี่เนาะ
ค่ะ
สาวท้องแรกเล็บดีก็เท่าดีทกท้อนประกันให้15 มื้อครับทองประกันให้ นะครับโอ้เสียดายแดดบ่มีแดด หัวหนังหนาๆ ชืบนมกับสีเต่านะครับปะจูงย่างบัดนี้ เบิ่งทางย่างจักหน่อยนะครับ ปลาลูกปะ ย่างไปเลยครับตรงนี้ครับ ต่อไปครับไปเบิ่งตัวที่2ครับ หัวทองตัวที่2นะครับพี่น้องทอง4 เดือนกว่าครับก็เจ้าไม่เขิดนะครับประกันทองนะครับน้องนี่ทองเท่าไหร่ครับ
24,000 บาทค่ะ
24,000ครับพี่น้องนะครับ24,000
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้นะครับพี่น้องจับเพิ่นโดนแล้ว ได้สูงอะไรครับ
137บวกลบค่ะ
137ครับสดนะครับพี่น้องตัวนี้สดยาว นะครับ24,000ทอง4 เดือนกว่าครับลูกได้ทองครับ
ค่ะ ลูกสองในท้องค่ะ
ลูกที่ 2ในทองนะครับทองกับเจ้าไม่เคิลนะครับ วันที่ผสมครับวันที่25 พฤษภาคม 67กำหนดคลอด5มีนา68นะครับมีใบมีหลอดนะครับตัวทองอะเนาะ
ตรวจท้องมีคลิปตรวจค่ะ
ไม่คิดตัวทองนะครับอ่ะคลิปหูดำจมูกดำโมชิกวแวงครับเขาบ่อยแตง ลูกแรกลูก2ในทองครับ
ค่ะ
สดสด24ห้อง
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้นะครับส่งฟรีกะ200 โล
200 โลค่ะ
นะครับลำโตยาวๆพี่น้องเอ้ย นมสีเต่าครับเล็บดีก็เท่าดีนะครับ อ่ะเครื่องดำ พ่วงหางดำเป็นยานกล่องผมพี่น้อง
<laughs>
<laughs> เอากล่องมาจีเพิ่น
ค่ะ
ง่วนนะหูแต่แท้ละตัวนั้น
เชื่องค่ะจับได้บายได้ค่ะ
หูแห้งแหละตัวนี้ อ่ะเขาเป็นแน่นลูกนะครับท้ายข้าวเดียว ครับ ควันจับจุ่มของมันครับนะครับเล็บเอา นมงามๆนมสีเต่า น้ำลางนะครับลามไปหอดนมลำยาว เป็นน้ำเข้ากับบ่เปลี่ยนให้เพิ่น
ค่ะเข้ากับบ่ได้เปลี่ยนค่ะ
ถ้าเปลี่ยนเข้าแดงสีงามไปได้พี่น้องนี่นี่เข้ามันเป็นสีเหลือง
ค่ะ
นะครับหม้อเช่าบ้านนี่แหละว่าได้เฮ็ดเอียงเนาะเดิม นะครับเอา24,000นะครับ
ค่ะ
ประกันท้องนะครับลำโตยาวๆสูง137ท้อง4 เดือนกว่านะครับส่งฟรี200 กิโล
ค่ะ
24,000ครับตัวที่2ครับถ่ายสูง137นะครับมาถึงใจกระโทรมาต่อรองราคาคุยราคากันได้ครับน้องนิดนะครับพี่น้อง ครับท้อง4 เดือนกว่าประกันท้องน้องนิดเนาะ
ค่ะ
นะครับลูก2ในท้องครับสดๆเลยนะครับนี่หน้าตาสดๆเลยพี่น้อง นะครับทองกับพ่อพันธุ์ดีความก็เจ้าไม่เขินนะครับประกันทองกับประกันตำหนินะครับ ส่งฟรีพร้อม200 โล เอานี่ครับ เป็นบามันดูผสมอยู่นะครับพี่น้องลำตัวยาวๆปะ จุงยางจังหน่อยครับตรงนี้ครับ เพิ่นแนมมึงควาย ครับ ต่อไปตัวที่3ครับ หัวทองตัวที่3นะครับทองจะเข้า4 เดือนกับเจ้าช็อกโกแลตนะครับโตใหญ่ๆนะครับท้ายสูงได้ครับแม่นี่
142ค่ะ
142ทองสิเข้า4 เดือนน้องนิดห้องไว้ได้ครับ
23,500ค่ะ
23,500พี่น้อง
ค่ะ
ตัวใหญ่ได้ครับเด้อลูกได้ในทองครับ
ลูกที่สองค่ะ
ลูก2ในทองนะครับตอนนี้เป็นทองกับเจ้าช็อกโกแลตนะครับ วันที่ผสมครับวันที่9มิถุนายน67ครับกำหนดคลอด19มีนา68นะครับมีใบมีหลอด เอาครับได้3เดือนกว่าตรวจท้องเรียบร้อยนะครับเนาะ
ตรวจท้องมีคลิปตรวจค่ะ
มีคลิปอัลตราซาวด์ครับอาจจะมุงดำว่าสิบแวงคลิปผู้ดำครับ ว่าจับได้ใบใด แยกลูกเลยโดนนะบ่ครับ
แยกลูกได้ประมาณ4-5 มื้อนี่แหละค่ะ
4-5 มื้อนะครับลูกกับตัวใหญ่นะพี่น้อง นี่ครับตอนนี้ท้องในที่เขา4 เดือน สูง142นะครับเครื่องดำพ่วงหางดำครับ นมสีเต่านมยังบวมอยู่ตอนนี้
นมยังบวมอยู่ค่ะ
เพิ่นว่าลูกเพิ่นนี่งามแห้งมันบ่
งามค่ะเป็นตัวแม่ค่ะ
เพิ่นว่าเป็นแม่พันธุ์
แม่นค่ะเพิ่นเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ค่ะ
ขายแต่แม่เพิ่น ลูกเขาจะเอาเฮ็ดเขามันบ่
เฮ็ดเขาเพิ่นกุดเขาไว้ค่ะ
คือคุยกันแล้วครับพี่น้องนี่ครับอันนี้ก็ไม่ห้อยลำปีเคยเป็นลำปี
ห้อยลำปีเก่าตะดนแล้วล่ะค่ะ
เศร้า ตะดนครับ อ่ะนมกับสีเต่า คือเพิ่นจ่ายลูกงามตัวนี้น้องนิดคุยกันแล้วพอแบ่งเพิ่นบ่ขาย
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิขุดเขาว่าเป็นแม่พันธุ์มันบ่แทนตัวนี้
แม่นค่ะ
นะครับตอนนี้กระท่อง เสือเขา4 เดือนแล้วนะครับพี่น้องก็ ไปรุ่นเอาอาจจะตัวแม่อีกก็ได้น้องนิดเนาะ
ค่ะ
ลูก2ไอ้ทองครับห้องไว้23,500ประกันทองนะครับทกถอนกับประกันให้15 มื้อ ส่งฟรี200โลคือเก่านะครับ ตัวใหญ่นะครับเด้อแม่นี่ ลูกบ่ได้กินนมแล้ววันนี้อ้วนเร็วน้องนิดเนาะ
ค่ะมันสิอ้วนเร็วอยู่ดอกค่ะว่างหันเพิ่นเลี้ยงลูก
ครับผม เอาจะง่วงจับได้บายได้นะครับประกันทอง แต่มืดคืมยังได้ทำกราบขออภัยเด้อพี่น้องบ่มีแดดดีๆนะครับ มันเหมือนแบบ ปลายฝนต้นหนาวอะล่ะ ตกแห้งๆ ครับเบิ่งในไลน์ เอาตัว2กับตัว3เนี่ยมันตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ
เอาตัวเดียวกันได้ไหมน้องคนอีกตัวหนึ่งคนเล่นกับนั่น บ่าวแมวอยู่ ตัวทอง6 เดือน ตัวนี้ 23,500มาถึงใจกระโทษมากครับพี่น้องใจลูกงามๆจังซี่ล่ะ นะครับลูกเพิ่น เขาเจ้าบ่แบ่ง ไปรุ่นเอา ได้ตัวแม่อีกเหมือนต้นงอพี่จ่ายล่ะเบิ้ลตัวแม่2ตัวล่ะ
อือฮึ
บ่ขันได้พี่น้องบางตัวก็ได้ บางตัวตัวผู้เบิดก็มี อ่ะนะครับครบแล้ว3ตัวครับมาถึงใจตัวใดโทรหาน้องนิดได้ครับพิกัดบ้านหน้าแต่ครับตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรนะครับ Facebook กับนิตยาภาษาอังกฤษให้พี่จาขึ้นหน้าจอให้ครับพี่น้อง ห้องไว้มีแม่สาวทองแรกทอง6 เดือนกับ 25,000นะครับตัวที่2ทอง4 เดือนกว่าบ่
ค่ะ
24,000ตัวนี้ทองสีเขา4 เดือนทอง 23,500ครับพี่น้อง มาถึงใจตัวใดโทรเลย นะครับโทรหาน้องนิดได้เลย อยู่บ้านหน้าแต่นะครับเนาะ
ค่ะ
ไปจุงยางจังหน่อยครับเรียบร้อยแล้ว แต่แบบครึมๆไปแล้วพี่น้องเลย ครับสวัสดีครับผม